เมื่อนี้ก็ละซอยจุคือเก่าละครับพี่น้องพี่แม่นเบอร์ได้ครับมันไปหาแนวอื่นมีท่านครับสัญญางามเลยเด้อครับ ว่ามันกายมันกายต่อละมาดูกาย
อือ
ของซอสรสมันนี่ สีเผ็ดๆจังหน่อยจีบจับฮะพอเพมันหลายครับพี่น้อง
อืมแต่เสียบคักขนาดเลยครับพ่อครับ
สีสันสีสัน นี่ความสวยงาม
โอ้ยสามจานครับผม
โอ้สันพี่น้องเลยคักคักคักสุดยอด อืมอ๋อตับควบกับสันอยู่ เขาเอิ้นเฮียลมหมดเลย
เอาไปรออันไอ้ต้องเรียนนั่น
อืม
นะ
อืม ครับ
มีคน สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ เมื่อนี้ก็ละซอยจุคือเก่าละครับพี่น้อง พี่แม่นเบอร์ได้ครับมันไปหาแนวอื่นมีท่านครับเมื่อนี้เอ็ดเนื้อแดดเดียวแน่ละก็ เอ็ดส้มโง่ละส่งเฮือนพี่น้องที่เพิ่นนั่นสั่งซื้อไว้ล่ะครับพี่น้องที่เพิ่นจับจองแล้วล่ะครับ ทีนี้ก็ จ้างคนงานเพิ่นมาเอ็ดเวซอยครับพี่น้องนี่แหละครับก็เลย เล็ดกับข้าวเทงสู่เพิ่นกินครับนี่เนื้อสันคือเก่าละครับ มองนี่ปงใส่เพเสื้อบางหันเพมันย้อยเสื้อจังน้อยสันอย่างงามเลยเด้อครับนี่
เนื้อสันเนื้อสันครับผม
เนื้อสัน มองเตอสะมองตอนไปเลยก็ต่อสะโพกมันละกระโบกดากมันละพี่น้อง
อ๋อครับ
แล้วก็ นี่ จอกจอกคันแทหน้า
ไอ้
สามสิบกีบครับตับต่อนี่ครับ
ตัดต่อบ่นี่ครับพ่อ
เออเพิ่นห้องว่าตับต่อตับหย่อน
อื
นี่แหละครับพี่น้องแซ่บๆเดียวเดิมมันนี่โอ้หมดเลยได้นี่ตับตับหย่อนตับ
ม ตับย้อนนี่คือมีส่ำนี้เหรอครับตอนที่ว่า
แต่ว่า โง่ตัวนี้บีมีตรงครับพี่น้อง แต่ว่าพอน้อยมีดีสต็อกไว้อยู่
ดีสต็อก
รอบก้อนละ อันนี้ได้มาจากเขงสีโนรักฟาร์มเด้อครับพี่น้องบ้านอุปรีครับผมถ้าพี่น้องผู้เลอสนใจจะได้เนื้อแซ่บๆมาอยู่มากินครับ ขะแต่สองโมงเช้าเด้อครับพี่น้อง เพิ่นเอ็ดขะแต่พร้อมเข้าง่ายไปละครับหรือว่าหาเพิ่มมีท่านเข้าเช้าก็ไปเสิร์ฟเอามาเสิร์ฟเข้าเทงก็ได้ครับสีโนรักฟาร์มครับพี่น้องบ้านอุปรีครับหน้าเขียงสองร้อยแปดสิบครับพี่น้อง เนื้องามๆ แต่ว่าแล้วเมื่อนี้เราขอบคุณเจ้าของเขียงเพิ่นด้วยก่อน นี่เพิ่นเธอมาครับพี่น้อง เพิ่นเธอมาซื้อได้ครับนี่ไข่หลังกับม้ามนี่แหละครับแมน
ป๊า ให้หลัง ให้หลังก็ได้มาซื่อๆบ่นี่ครับพ่อ
แมน อันนี้เพิ่นเธอมาซื้อครับขอบคุณหลายๆเด้อครับไอ้เจ้าของเขียงเพิ่นครับผมอ่ะร่ำรวยครับผมร่ำร่ำรวยรวย
มื้อนี้ซื้อเนื้อนำเพิ่นจักโลนี่ครับพ่อพ่อครับ
เมื่อนี้สาม สามสิบหกโลสามสิบเออสามสิบเจ็ดเพราะว่าพ่อเอามาตั้งห้านี่โลนึงนี่
ป๊าด สามสิบเจ็ดโล
แมนเพราะว่าเอามาเอ็ดเนื้อแดดเดียวแล้วก็เอ็ดส้มส่งให้พี่น้องนำครับพี่น้องรอรับได้เลยเด้อแล้วก็
โอ้โห
ขอบคุณพี่น้องที่สั่งซื้อไปอยู่ไปกินแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับทั้งในประเทศต่างประเทศละครับผม มาบัดนี้ เราเอาเพไปอุเป็น ต้มซะก่อนเอ๊ะถ้ามันสุกก่อน
เป็นวันนี้แบบง่ายๆครับพี่น้องครับมาลุกคุกขุนครับผม
ทีแรกว่าละฟักดีๆละก้อยสู่พี่น้องกินบัดหัวคือบ่ายแล้วซะเนาะ พี่น้องเพิ่นก็ห่อส้มทายทางพุ่นล่ะครับหน้าบ้านนั่นน้องมะลิพุ่นล่ะ มันใส่มันได้โฮมดีแน่มองต่อเติมใหม่หั่นเออได้การวันที่มองห่อส้มแล้วเฮา
พ่อครับโชว์เพียนี่เป็นครับพ่อครับ
โอ้
เพียค่าสอครับผม
เดี๋ยวเด้อพ่อจับดีๆก่อน หัวมันกายมันกายซ้อละมาลูกนี่กาย
อื อ
<laughs> กายซ้อกายซ้อ <laughs> บ่อายเพิ่นว่าจะคืบก็ได้ดอกครับว่าที่แรกจัดมือพอจักว่ากว่าๆโอ้หลายบ่ได้ครับซั่นเนาะ ผมเราไปสู้พี่น้องกิน อันพอดีคาบเที่ยงนี่นะซั่นเนาะก็เลยเพิ่นเอาคืนเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเจ้าของเคียง จัดเนื้อเฮงงามๆโอ้รายการได้เนื้อ ตึ๊บปึ๊บ ฮอดแล้วบ่ลูกโอ้โถโถโถโอ้เกือบล้นหม้อ
โอ้ ว่ามันทอบาดาลแตกครับผม
ในห้องนำว่ามันละล้นหม้อว่าหั่นมันโดกขึ้นมาครับมีแม่นว่าเต็มหม้อเด้มันฟงโดกขึ้นมาฟงดงขึ้น
โอ้คือพอสมัยแบบจำแจวเด้
อืม นี่
แต่ก่อนคุยปุ๊บกับย่านนั่นแจวนั่นเนาะครับเนาะอันนี้สดเอากับว่าต้องขึ้นยากครับผม
ใส่ มื้อนี้ได้สดเลยล่ะครับพี่น้อง ฮะสามขวดนี่ก็เสื้อคือเดียวแล้วนี่
สามขอสอดแจงเนาะครับ
แม่น ตื่มเดียวให้มันได้ แจ่วเพหลายๆมันคักได้พี่น้องซอยจุนะ
บีบ่นี่ครับพ่อ
แม่นลูกบางตัวกับบีน้อยๆเดียวเด้มันมีตรง เป็นน้ำโตอยู่ได้รวย
คือตัวนี่มีซ้ำนี่บ่ครับพ่อครับ
ละแม่นละมาลูก
โอ้แสดงว่าบีแตกครับผมแม่นบ่ครับพ่อ
จังหวะขึ้นเอาเลยเดี๋ยวเบิ่งครับเอายางออกก่อน
อืม เพราะว่า มันบ่พองเนาะครับ
<laughs>
มันอาจจะแตกอาจจะหยังนะครับ
นี่ก็สุดยอดแล้วล่ะลูก
ครับ
เสือเมดนี้ก็โอ้ย ย่างเดาละ
<laughs> ผมจนยางเดาดีครับ
เพิ่นเพิ่นเผาเอาดอกครับพี่น้อง เอาเห็นเพิ่น เมดระบยาง ปัดลัดเลยเนาะ
แสดงว่างัวบ่ได้ใหญ่บ่ครับพ่อ
ก็โตพอพอดีกินนี่แหละลูกใหญ่เติบอยู่
อืม
เป็นงูกลาง โอ้ มันเหนียวปานนี้บ่บีมัน ป้าทำนอทางลัดได้พี่น้อง
โอ้ยโอ
นี่ของแท้น้ำเหลืององตรง
้ บีบใส่เลยครับพ่อครับนี่
ว้าซอยไว้ให้สำลิด จุบ่เนาะตัวนี้เอาไว้นี่ล่ะ
มันสิบ่ยำยากจักหน่อยบ่ครับพ่อ
เอาเอาไว้นี่ล่ะเนาะไว้ซอยจุ
ครับพ่อครับ
<laughs> แมงคนก็
กินเพียต้องกินสุกครับผม
อันนี้มีแม่นเปลือได้พี่น้องนี่ ตับมองกัน โหบีมันครับมองวันบีมันละนี่ นี่สำหรับผู้ใส่ขม ไว้ตรงนี้ก่อน แมงหนตัวนี้ก็กวนดีเว้ย สวยสันนี่ละเนาะก่อน เฮ้ยพี่น้องเลย
เขาซอยจุ่มมื้อนี้เลยเนาะครับพ่อครับ
เมดนี่ละลูกเราพอดีอิ่มเดียวหั่นละหลายคนเด้คือสิบคนสิบคนพุ่นละ ซอยงามๆน้อยๆบางๆเนาะ ให้เอาแบบลูกไฮโลผสมนำบ่มันนี่หาผู้เพิ่นมักแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัส
ได้ครับพ่อครับได้หมดครับผม
<laughs> ทั้งบางทั้งกลมผสมผสานเนาะเอาแบบผสมผสานมานี่
<laughs> ครับ ได้ทุกสเต็ปครับ แต่ว่าต้อมก็สิมักแบบบางบางจักหน่อยครับ ยามเรามันคุ้ยเพลี้ยมันคุ้ยได้ ได้หลายนะครับ
มัน มันเฮาถึงเนาะ
แม่นครับ
หาลางคนเพิ่นก็มักแบบกลมๆก็มีแบบสี่เหลี่ยม
แบบนี้ก็สิได้ความกรุบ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 ครับ
แบบลูกไฮโลน้อย
ได้ยำโดนจักหน่อยครับผม คันแบบนั้น อืม
นี่ก็มองงามๆทั้งนั้นพี่น้องเลย
ซี้นสันครับผม
เอาแบบ ลูกไฮโลก่อนเนาะ
ครับพ่อครับ อันนี้เอา สี่คูณร้อยบ่ครับพ่อ
<laughs> จักเด้อลูกเอ้ย <laughs> นิ้วคูณนิ้วนี่เนาะ
อันที่ผม
<laughs> ว่างกว่าดีกับนิ้วคูณนิ้วนี่ละนี่ นี่ แบบลูกไฮโลพี่น้อง
ลูกไฮโลครับผม
อันนี้มีเอานิ้วคูณนิ้วไปเลยล่ะครับน้อยกว่านิ้วคูณนิ้วจังหน่อย
แต่ว่าก็บ่แน่เดะครับพ่อแบบ เป็นแบบไฮโลแบบนี้ครับ แล้วก็ไปจุ่มแล้วก็ซดนี่ครับ อืม มันก็คักปานหยังครับผม
จะว่าคักเนาะเพราะว่ามีทันได้เอ็ดแบบนี้ลองเบิ่ง
แม่นครับ
ลองมันก็น่าสนุกตัวอย่างเป็นตาแซ่บไอ้น้องเลยก็แซ่บแล้วว่าซีนโง่นี่ ส่วนติดมันทางนี้เราไปโละเด้อครับพี่น้อง ทางเตอสันมันจะติดมันอยู่หน่อยนึงเล็กๆน้อยๆพอดีแกมเอ็นแกมมันพอดีแซ่บนี่แหละครับพี่น้อง เธอกะซุมแม่บ้านเพิ่นก็เยอะกินแบบโลฮ้อนๆจุแจ่วเพขมๆซะนี่ครับ
นี่ลวกบ่ครับพ่อครับ
แม่นอันอันนี้โลทั้งหมดเลยได้โลนี่เตรียมไว้ให้โล
อืม
อันโลแยกไว้นี้ ส่วนนี้ซอยจุส่วนนี้เอออันนี้ซอยจุมันละลงเอาไว้
เอาจักมิลหนึ่งบ่ครับพ่อครับ
ก็จักสองสามมิลบ่ละลูก ซอยซอยบางพี่น้องบัดนี้
บางหน่อยเนาะครับอันนี้ครับ
เออสำหรับผู้กินตอนใหญ่มีค่อยได้กะ ทางนี้ครับจัดสามอย่างเลยได้มื้อนี้ซอยน้อยซอยใหญ่
ซอยส่ำนี้ยายสมจิตกินได้ครับผม
ซอยโลเออจักเราไปสิเลยเดี๋ยวมีท่านได้เห็นพี่เขยผมอยู่ ท่านได้ถามลูกชายเพิ่น <laughs> ไอ้อิน เพราะเพิ่นจะไปสิเลยมื้อนี้
อืม ซอยน้อยน้อยบางบาง
เนื้อสันมันงามท่าเด้พี่น้องทั้งงามทั้งแซ่บ
กินก็ง่ายครับผม
เป็นเนื้อเส้นน้อยเป็นเนื้อที่กินพร่อยๆครับพี่น้องมีหยาบครับ
ครับ คันสิลวกนี่ก็เนื้อตรงส่วนนี้เลยครับผม ลวกนี่แบบ
แมนพร่อยคันเอาไปโลก็ได้
สุดยอดเลยครับผม
นี่แม่นแท้มันติดบีติดเพซ่าซ่าเขียวๆแม่งคักเด้อบัดไปโลพี่น้องนี่
<laughs>
ขมไว้ก่อนละมองนี่
อื้อ คันแทนาคือยาวลัด
มันหลายแยกครับมองนี้ขั้นหน้าสามแยกสี่แยก
ยาวลัดเฟศลัดฟ้าจ้ะเนาะครับ
มองนี้ละก่อนพี่น้องนี่ มองมันปิดตะเสียบกูมูนี่ละ ซอยตอนพอดียำพอดีละครับพี่น้องนี่ มาเด้อ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมานี่ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีมาแซ่บๆนำเดียวนะครับนี่ซอยจุมานี่อีกแล้วของแซ่บมาอีกแล้ว ห้องนี้เป็นสามสิบกีบเด้อครับพี่น้อง มันมองอ่อนมันเนี่ยสามสิบกีบอ่อน มีทันได้แก่
อืม
ซอยพอดีคำพอดีคำนี่ละ แต่ก่อนนะมักมักเด้พอน้อยนะ
อันเดี๋ยวนี้บ่ปานใดบ่ครับพ่อ
ถ้าว่า มีกระดอลุเพราะว่ามันแห้วมีดีคือเก่า มันจะมีความ หยาบความเหนียวนิดนึงแต่ มีมีเส้นก็ว่าเหนียวว่านี่นะมันจะเป็นอะไรล่ะมันจะติดแห้วครับ สำหรับพ่อน้อยก็เลยเป็นบือๆไว้
คือ จั่งยายสำริดว่าอั่นอันหนึ่งคาแขวอยู่อีกส่วนหนึ่งกำลังสิลงคอ
<laughs> อันตรายอยู่เด้
<laughs> กลืนก็กลืนบ่บ่ลง
ประมาทไปได้ได้นอนเรื่องอยู่เรื่องกิน
<laughs> อู้ยอันนี้
อันนี้เป็นดอกจอกครับพี่น้อง
ดอกจอกครับผม หารสามบ่ครับพ่อครับอ๋อหารสองบ่ครับ
เอาสองโลเนาะโลเนาะ คันสามมันคือละน้อยโพดสิเนาะ
ครับ โอ้
แต่ตัวนี้พลอยกว่า
ย
มองเฮอหนามันอยู่
แม่นอันนี้อันนี้
อันดอกจอกนี่
พอกินได้อยู่ครับอันนี้ครับ ไอ้ตรงไหนานี่โอ้น่าจะกินยากจักหน่อยครับผม
ว่าเพิ่นแซ่บอีหลีสยามต้มเปื่อยนะ
อ๋อ
สุดยอดเลยพวกเครื่องในนี่ ถ้าซื้อต้มมีได้เครื่องในนี่มีอยากคักไปเลยครับ คันเห็นนั่น ปอดเห็นนั่นเครื่องในฟูร่องแรงบ้าคักพี่น้อง
เอาเรียบร้อยแล้วครับโอ้ยังตับตัวนี้ครับพ่อครับ
ย่างได้ลูกพี่เดทีเด็ดมันเอ้
อืมตับยอน
ของดีมันต้องมาทีหลัง พี่น้องงามงามเลยเด้ เอา จัก
หารสามบ่ครับพ่อครับ
แม่นลูก
ห
เฮ้ยน้องเบิ่งพี่น้องนะ
ื ม ตับยอนมันสิมีความแบบกรึบๆครับผม พู้นน่ะ พู้นน่ะดังแคกครับครับพู้นน่ะครับ
ตับหวานพี่น้องนี่นะ
โอ้ย
นี่แต่มองงามๆเลยพี่น้องเลยแต่มองเป็นตาแซ่บจัง
ตรงยอนมันเลยตัวนี้ครับพ่อครับ
แม่น
อุ้ย
เฮ้าบาดนี้ได้การเรียบร้อย
เรียบเรียบร้อยครับผม
ปรุงแจ่วบาดนี้ อันซอยก้อนนี่เป็นเบอร์มะนาวเด้อพี่น้องอันนี้หอมแบ่ง เฮ็ดแจ่วขมแซ่บๆจุเนื้อสันครับมื้อนี้ จุซีนสัน เครื่องในหอมๆ
โอ้ได้ฮอดผักชีหอมนำพร้อมเดะครับ
เออนี่แหละโหลมยังแซ่บคันแจ่วขมแจ่วเพมีได้ผักชีหอมมีปลาเลิศเด้ขาดอยู่อย่างหนึ่งขาดผักเถิมครับพี่น้อง นานี่ มีได้ผักเถิมมันตายเบิด คนละหน้าหนาวยังได้กินคือคันมีซื้อนำตลาด
อืม
ซอยแล้วแล้วก็มาเสิร์ฟจานเด้อพี่น้องมันนี่หอมโหยจังหน่อยครับสีสันสีสัน นี่ความสวยงาม น่ากินครับพี่น้อง อันนี้โอ้ยบางคนก็ได้ จักแนวแสบเนาะ
ก็สิแซ่บคือจั่งคนล่ะเนาะ
<laughs> ประมาณนั้นล่ะ
โอ้ยสามจานครับผม
โอ้สำนี้แล้วเว้ยคักคักคักสุดยอด
คักขนาดเลยครับ
นี่
นี่ผักหอมโรยหน้า
ผักสีโรยหน้าบ่
ผักชีโรยหน้า
อันนั้นภาษากลาง <laughs> เฮากับผักหอมเลยเนาะผักหอมโรยหน้า <laughs> บาดนี้กำลังปรุงแก้ว โอ้ยต้องเสิร์ฟนี่ก่อนเนาะอย่าลืม
<laughs>
ไปสาวเสิร์ฟข้าวโคก่อนอย่าลืมพี่น้องเอานี่ล่ะก่อน มื้อนี้เพหลายเด้อพี่น้องต้องเสิร์ฟ ผงชูรสสีหลายๆจังหน่อยมันละแซ่บแล้วเนาะนี่ ข้าวโคบาดนี่
ข้าวคั่วคั่วใหม่ๆเลยครับนี่มึงดูครับ
ตำใหม่เด้อเฮ้ยยายปางตำเฮือใหม่นี่นี่ จักซ้อนเครื่องก็พอละมั้งเนาะ แจ่วบาดนี่ แจ่วโคกับไม่มันตำใหม่บ่ เพิ่นโคไล่ๆเดียวเลยได้มันนะ
ครับ
เอาจักสองซอสรสมานี่ สีเผ็ดๆจังหน่อยจีบจับฮะพอเพมันหลายครับพี่น้อง เฮ้น้ำปลา
น้ำปลากันจางครับ
ถึงบีถึงเพต้มเสือเดียวเรียบร้อยเด้อพี่น้องอยู่นี่แหละครับ มื้อนั้นอย่าจางน้อยในนึงมื้อนี้เอาเพื่อพอดีเพิ่นก็น่าวะ อ๋อมันกล้าเค็มเด้อเนาะ โบเข้มข้นเข้มข้นพี่น้องคนนะ หัวรั่วเลย สำนี้ก็โทษถึงแล้วล่ะมั้ง เบอร์มะนาว หอมๆพี่น้อง บางคนก็ มีมักกะมีเสือก็ได้เด้อแต่ว่าพอน้อยมัก <laughs> ผักเถิมไปเรียบบางท่านได้สองยอดครับพี่น้องเด้น้อยๆแผ่แว่อย่างนี้ พอได้กินมันก็เอา
อืมแต่เสียบคักขนาดเลยครับพ่อครับ อุ้ย
เอาเนื้อมาซิมรสบ้างเหรอลูก
ครับพ่อครับอ่ายกมาเลยครับพ่อครับ
เอามา เอามาซิมจักจานก่อนนะพี่น้องเลย
ชิมแจวชิมแจวครับผม
ให้ไม่ได้ซิมมัดจานนะว่าซิมจักคำนี่ละซิมแจ่ว อืม เนี่ยเนื้อสันนี่ละมาซิมก่อนลูกไฮโลนี่ละโยนปุ่มไปเลยนี่
ปง
มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับนี่มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ
อืม เป็นไงครับพ่อครับ
อืม
ผมดีบ่
จางหน่อยนึงได้การอยู่ได้วันเลยมามามาพอดี
โอ้นี่ น้ำ
ผมดีบ่ไอ
หมดเท่านั้นได้การเลยวันมื้อนี้ สับนี่ละ มาพี่น้องบาทนี่ ซิมเบิ่งตับมันก็เด้อบาทนี่ก่อนตับนี่นะ อืมอ่ะตับขวบกับสันนี่แหละห่วย
หอยมันต่อกันเอาใส่กันเลย
มันมัน
เฮียหลมนะก็หน่อย
มันละเฮามีลบไหม
เฮียหลมกู้นะ
นี่
นี่แหละนั่นครับ
แบบนี้บ่ไอ้
เฮียหลม
เขาเอิ้นเฮียลมบ่แบบ
แมน
อืมเจียวสดเอาเลยเลยครับ
มาเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำเดียวนะอู้ หล่นลงไปแล้วตัวนึง
เข้าไปเลยอ่ะจอยเข้าไปรออันไอ้ต้องเรียนอ่ะ
อื
นะคน
ม
อันคุกกี้
เป็นไงเขาหน่อย
แม่
แต่เพื่อเรา
เดี๋ยวแล้วไอ้ตัดสิน
ไปกินอันนั้น
แบบนี้ครับเนี่ยสำลีครับ
นะเอาละบ่จัดละบ่อ่ะสวัสดีครับเอาละครับมันนี่ซอยจุนี่หมดเนี่ย เฮียลมเจ้าภาพเฮ้ยอัน
คลัมคือเก่า
อันเก่าเลยเฮียลมเมื่อเก่าแล้วมันนี่เอาที่ตอนใหญ่ๆกันนะเว้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเอาเลย
อ่าตัวให้สัมพันธ์เลยสุดยอดบ่ เราครับเด้อลมปูนี่แหละครับพี่น้องเลย
ว่าสองคำ
อืม
หวาน หวานเอาใจจอยเหรอ
ให้ไอ้ตัดสิน
คือเก่า
แซ่บคือเก่า
ใช่เยอะคือเก่า
ทุกทุกเทียพันมากแซ่บมันอย่างแซ่บพี่น้องเอ้ยเป็นแซ่บต้องก่อน
ครับ
แล้วเอาสัมพันธ์ตัดสินเลย
เออเอานี่แหละก็คือเก่านี่แหละ
เดี๋ยวผมจะเอา
อาหารอาหารสี่อย่างคือเก่าครับ พี่น้องนะ
เอาถืออยู่
ผักกีริ้ว
จุ่มเลยครับผม
สดดีสดดีสดดีมีเทิงแก้ว
ที่หลายเอามันมีต้องหลาย
เออพี่น้อง
เอารถโบ่งรถ
แก้ว
คือแล้ว
กินมือได้ก็คือเก่า
ก็เลยมาแซ่บกว่าดอก
สีแก้วกับ
นี่ครับมาทางนี้นะครับผม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไหนเนาะตับนี่
ตับ
ตับมัน
ตับย้อนนี่ครับนี่ครับนี่
นี่
เรากินอยู่พร้อมบ่
นี่
เขาลืมกันหน่อยหน่อย
อ๋อ
กินกินกลับเข้าไปเอาเก่าได้ที่หลังได้หรอก
มาครับพี่น้อง
มันสิแซ่บคือพ่อใหญ่สำลีบ่
โอ้ยมันแซ่บเบิดปีเบิดตัดแซ่บทุกภาคปึ๊บเป็นไงเป็นไง
คือเก่าครับ
ยัง คล่องใจอยู่พี่น้อง
เมื่อวาน
ลองการเมืองยังอยู่คำสองว่ะ
แต่ว่าไอ้สำลีเพิ่นก็ว่าแซ่บถามเอาสัมพันธ์ก็ว่าคัก
แซ่บไปอยู่ตัวนี่
เป็นแต่มีกำลังใจเอ็ดต่อไปเยอะดอกพี่น้องว่าแซ่บก็ได้ มาเด้อครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน
มันอยู่นี่แหละคือรถมีการ์ด การ์ดเอาไปปิ้ง
ลอยได้เหยียบขา
ครับเนาะ
แซ่บดีพี่น้อง แนวนี้เลยมาเด้อครับทุกคน
ขึ้นฮอด
บอกน้องสาวอยู่ดอนเบิ่งคลิปพ่อน้อยซอยเดิมนั่น
แล้วนะครับ
กินปล่อยครับว่า
โอ้เป็นเบื้องหลัง
เบิ่งแล้วเขียวคำ
โอ้ฝากขอบคุณเด้อสัน
หัวตั้งแต่น้องสาวไอ้น้องสาวอยู่ดอน
เป็นเป็นผู้ทักไอ้บอก
เรื่องเทพก็ยังส่งมา
ไว้ผู้ ผู้ที่สามผู้ที่สี่หมด
อืม
ต้องหลาย
กรุงเทพยังทักมามันตูอยู่บ่นี่เฮาอยู่แล้วแต่แบบว่า คุณรักก็จะคิดอันดึกแงน ยวนสะตะคิดนะคือปลาตะคิด
ไม่ต้องรีบไม่ได้กินไม่ได้กินกิน
เพราะว่า
ไปจุอย่างเดียว
ไอ้สมิถึงเขาไอ้จ้อยเขา
ถึงเยอะมันเอาฮะ ตรงน้ำไม่เท่า
เจ้าเจ้า
ปางนั่งอยู่บ่
มาแทกของ
น้าปางมากินน้ำอยู่
เอาสิเอาเราก็ไปกิน
เราเป็น
มาลืมแล้วบ่
แม่แม่โค
หมอเสี่ยวเราไปที่เริ่มมานี่
หมออยู่
มาถามเขาก็ไม่ได้ง่วงหาเราได้เลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
เนี่ยลืมเบิ่ง
กินหลายคนแซ่บเด้
เอาตั้งไว้
โอ้ดีเจอเด้พี่น้องมากินข้าวน้ำ
โหคะโบนั่นแหละนั่นแหละพอแล้วอันนี้แหละ
ลูกโดดเอาอยู่บ้าน
เด็ดนี่ก็กินบ่ได้ขลัง สุก
พิษบอกพิษโลก
กินโลก กินในรถไฟจุ
อย่าปางได้ของหวานตัวน้อง
ฮะมีบ่ ช่วยช่วงนึงอยู่แต่น่ะช่วงไปช่วงนึง
มีจ้ะ ของหวานนะ
เห็นแล้วผมมองทุก
เออกลับมามองซุกแล้ว
ย่างไปเบิ่งเหรอเฮ้ย
รับกินพอแห้ง
ล่ำเลยหน่วยหนึ่งหัน
เขาก็ล่ำเลย
กับลุงสำลีคนละหน่วยแหละ
บ่ายสองแล้วบ่ายโมงกว่าแล้ว
โมงครึ่งแล้ว ที่จะเฝ้ากินข้าวไปห่อมีท่านเวลาอีกด้วย
พอแล้วเราบอก
บ่
ย่าง
ได้เลยบ่เลยเนี่ยเพราะมันมีมีแบบแบบลง
ให้สองเครื่องแล้วบอกเจ้าเจ้าค่ะ ไม่ทันเวลาเขา
บ่ายโมงสี่สิบห้าครับ
โอ้
เอาเรือจักโลครับ
ข้างนึงมันเป็นลูกไฮโลเด้อ
บอกขอเรา
เออแม่นข้างนึงมันเป็นซอยบาง
หมักไฮโลเลย ที่คู่กันอ่ะ
อืม
น่าจะรู้
เก้าเก้าแปด
นะจัดจากสองลูก
เก้าแปดห่อ
ลูกน้อยพี่น้อง ลูกไม่ใหญ่ไปเลย
แล้วก็แปดโลไอ้ชิ้นแห้ง ไป หาพนักงานเพิ่มอีก
พนักงานห่อบอกเลยครับ
ผู้อ่านร้านซอยเดียวนะ
ไม่ต้องตัวเลยครับ
มันแสบมันแสบตัวค่ำเลยนะ
มีเชิงเนี่ย
อืม
มันมันมันแสบแสบความเดียวมันแสบก็ถูกค่ำ
เขามาเขามาปัก
เนื้อมันแสบความหนัก
ใช้เวลาอยู่
แสบตัว
ก็คือว่าลงตัวอยู่แต่ว่ามันไปเรื่อยๆมันไม่ทัน
เพราะว่ามันมันมันส่งเนื้อเดียวกัน เวลามัน
ตอนนี้
เข้าเอสไปเรื่อย
เองกว่าป่ะตอนนี้
ไม่บาย
อืม
กลัวอีก
อีกสิบนาทีบ่ายสองครับผม
อ่าจำว่าข่อยเมียก็ตะกเดียว
คุณพ่อของเฮาคำแรก
แต่ฟางเจ้าเมนูมีเมนูพิเศษบ่
แมน
ก็คือมีมาจุน้ำเดียว
บอจูบ่เป็น
อืมคือกินแล้วถึงยำ
ค่อยขลำแล้ว
มันถูกกันกินบ่ได้
โอ้เอาท่าอยู่เนาะ
แสบอีหลี
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับ จะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับ มื้อนี้ก็ซอยจุคือเก่าแล้วครับ ของแซ่บครับขาดไม่ได้ ขอบคุณครับผม
ครับ
เด้อมาแซ่บๆนั่นเดียวครับ
ของมันเลยแซ่บไปเจ้าหน่อย
เขาก็แล้วก็เขาก็